สวัสดีครับ ทอฝันพันไม้นะครับ วันนี้นำเสนอผลสำเร็จของการเสียบ เว้นตาแตก นะครับ แล้วก็ยอดเป็นยอดค่อนข้างอ่อนนะครับ อันนี้เราเสียบแบบ เสียบริมนะครับ ทางขวามือนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น เสียบ เว้นตาแตก นะครับ เสียบริมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตรงตาน่ะจะอยู่คนละจุดนะครับ ส่วนอันนี้ ติดทั้งสามนะครับ นี่เป็นผลสำเร็จ ติด นี่ก็ติดนะครับ ติดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ผมมาเสียบไว้ เป็นวิธีการแสบเสียบนะครับ แบบใหม่ก็คือ เว้นตาแตกแล้วก็พันด้วยเทปพันกิ่งอย่างเดียวแล้วให้โดนแดดเต็มๆนะครับ นี่ก็ติด นะครับ ต้นตอเป็นโชคอนันต์นะครับ ส่วน กิ่งพันธุ์ดีก็คืองาช้างแดงนะครับ ผมเอามาจากต้นนี้ ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่งาช้างแดงนะครับ นี่นะครับ มีลูกแล้วนะครับ งาช้างแดง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ